ณ ขณะนี้เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสปริศนาที่ฆ่าชีวิตของคนไปมากกว่า สองพัน คนในเช้าวันนี้ เขตชายแดนของเมืองลิเวเนียและชนรัฐได้จัดตั้งศูนย์อพยพเพื่อคัดกรองเหล่าคนที่ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อเพื่อป้องกันการระบาดในเขตชุมชนภายนอก
การระบาดยังคงเป็นปริศนา
เรื่องราวทั้งหมดนี่มันเป็นฝีมือของรัฐบาล
เมื่อเหล่าคนตายที่ฟื้นคืนชีพมาได้มาไล่ทำร้ายผู้คนตามท้องถนนที่สัญจรไปมาปัจจุบันทางกรมอนามัยโลกยังไม่มีวัคซีนแก้ไวรัสชนิดนี้โปรดผู้คนอยู่แต่ในบ้านหากทุกท่านไม่สามารถออกไปจากเขตพื้นที่อันตรายได้
ที่ปกปิดโครงการรับแอเรียห้าสิบเอ็ดยังไงล่ะ
และวิธีรับมือกับผู้คนที่ติดเชื้อนั่นก็คือ กำจัดเขาซะ โอ้ shit โอ้ shit เวน คุณรู้อะไรไหมมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เพื่อนผมบอกว่าถ้าเราไม่ไปร่วมงานศพของญาติเราเขาจะกลายเป็นผีมาหลอกเราตอนนอน แต่นี่มันผีจริงๆอ่ะผมไปทำอะไรให้เขาวะตอนนั้นผมกำลังปั่นแรงใน Call of Duty ผมผิดตรงไหนเนี่ย เวนเอ้ย โอเค น่าจะกันในพวกหิวขี้ได้สักระยะหนึ่ง ดูซิว่าผมเจออะไรในบ้านหลังนี้ในตู้เย็นของเขายังมีเนื้อที่ยังดิบๆและยังกินได้อยู่ ขอบคุณสวรรค์หวังว่าพวกเขาจะไม่โกรธที่ผมยืมเนื้อพวกเขามากินนะ นี่เป็นช่วงหน้าหนาวในเดือนเอ่อพฤษภาของชนรัสมันเป็น วันที่ก็ไม่ได้อบอุ่นสักเท่าไหร่มีแดดส่องปลายๆผมก็แค่หวังว่าผมจะได้ไปงานพรอมในช่วงวันศุกร์นี้ และมันก็บูมมีไอเวรเด็กเปรตที่ไหนไม่รู้วิ่งมากัดขาคุณยายข้างบ้านผมแล้วเธอก็ลงไปชักดิ้นชักงอเหมือนคนโดนน้ำร้อนลวก และจากนั้นพวกเขาก็ วิ่งไล่กัดกันกับคนบ้าทั้งบ้านเลย ผมไม่ได้ตกใจสักเท่าไหร่ด้วยความที่ผมเป็นเด็กเปรตผมรู้อยู่แล้วว่าสักวันมันต้องเกิดขึ้นเพราะมันจะเตรียมตัวเตรียมใจและรู้วิธีการรับมือพวกมันอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่กับบ้านผมที่จะรู้สึกดีใจกับเรื่องเหล่านี้ พวกเขาไม่รอด กลายเป็นเนื้อสดให้พวกกินขี้นั้นรับประทานในช่วงยามเย็น เหลือแค่ผมคนเดียวที่วิ่งแล่นแจ้นอยู่ในเมืองนี้ เลาะไปตามหน้าต่างปีนไปตามบ้านโดดไปตามหลังคา เพื่ออยู่รอดไปวันหนึ่งและขอความช่วยเหลือ แต่รู้อะไรไหมพวกเขาไม่มาหรอก ไม่มีใครมาทั้งนั้นแหละ แต่รู้อะไรไหม มันก็มีข้อดีอยู่บ้างนะ ผมสามารถโหดหัวไอ้พวกที่มันชอบแกล้งผมในโรงเรียนได้อย่างสนุกใจเลยล่ะ ตอนที่พวกเขามีชีวิตอยู่ ผมทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวซ้ำไปอะนะ แต่ตอนที่พวกเขากลายเป็นซอมบี้ ผมแพ่นหัวพวกเขาไม่หยุดเลยละบอกให้ ความสุขเล็กๆน้อยๆหลังวันสิ้นโลกอะไรอย่างนี้แหละ
เออแล้วแต่กูแต่กูสับปืนแล้วกูใช้ความคิด
เมื่อประมาณสองถึงสาม นาทีที่แล้วผมแอบอยู่ในบ้านและเห็นคนกำลังวิ่งอยู่แถวๆนี้
กูลูกลูกลูกสี่ห้าแล้วแต่ไอ้นี่กูโดนระเบิดระเบิดตายที่ของกูโดนตาย
ผมเลยจะลองวิ่งตามหลังเข้ามาดูว่าเขาจะวิ่งไปไหน ก็จริงๆก็มันจะไปล่าเขานั่นแหละไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วเหมือนกัน
ไม่โอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันพยายามแกะลายกูวะ
อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
ถึงแกะได้ให้ยิงไม่โดนก็ตอนนั้นอ่ะกูบอกเลย ไม่รู้ว่าล็อกไอ้เขาระเบิดเท่านั้นอะนั่นคือมาประจำของกู
Shit bro โอ้โอ้ มันยังยิงกูต่อได้ไงวะ
เหี้ยสี่สี่
ปล่อยสแตนมาต่อยกูวะเนี่ย ตาย โอเค เขาคือคนที่ผมเห็นในป่าเมื่อตอนตะกี้เองแหละ
อ่า
ในช่วงเวลานี้คนเริ่มเยอะแล้ว ผมว่าจะเข้าไปฟาร์มเมืองนี้เป็นครั้งสุดท้ายสักหน่อย แล้วก็เข้าไปสู่การซุ่มยิงกัน เพราะว่าคนมันเริ่มเยอะแล้วผมไม่อยากจะวิ่งเข้ามาในเมืองสักเท่าไหร่
ตามสไตล์
เมื่อกี้เห็นเหมือน เหมือนมีการเคลื่อนไหวในกูโลโวว่ะ นั่นไง เจอละ อ๋อ ไม่ได้ยิงคนนานไปหน่อยแม่งว่าวแดกอีกแล้ว เดี๋ยวเราลองมันยิงสวนก่อนแล้วกัน ฟักแม่ง ไม่โดน ทัชดาว หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีภาพปูที่นอน เจ็ดจุดหกสองสามเก้า อ้าวไอ้เหี้ยถือปิดถือปิดปืน <laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอเคตาย
โหพี่
เคลียร์ญาติพวกมันก่อน
เดี๋ยวเงียบไว้เพื่อมันจะไม่ก่อกวน
ญาติไอ้พวกเฮียนี่มันโคตรน่ารำคาญเลยเว้ยมันยั่วเยี้ยกันเป็นมดเลย
ชิว
เฮ้ยจุกหลบลูกปืนเหรอ อ๋อเคลียร์
โคตรไก่
จะว่าผมโชคดีก็ได้นะเพราะว่ามันยิงผมโดนเม็ดนึงแต่ว่ามันติดเกาะสองผมอะ <laughs> ก็เลยรอดมาได้ ก็ว่าอยู่ทำไมมันยิงใส่ตัวผมแล้วผมไม่สลบมันใช้เป็นปืนลูกห้าสามเก้าเป็นปืนสไนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะยิ่งเป็นเกาะสองแล้วด้วย
มันใช้ปืนสไนอะไรอะ
สไนใหม่อ่าที่มันใช้ลูกกระสุน เอ เค อ่ะบอกไม่ถูก
อ๋อสไน มันเป็นเลื่อยไอ้เลื่อยเลื่อยเวเลตอะ ใช่ไหมวะ
มันเอาไปเรื่อยนั้นป่ะเรื่อยเรื่อยก่อนล็อกประตูใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่เซิร์ฟนี้มันมีโค้ดล็อกอะดิมันเลยมันน่าจะมันเลยทำไม่ได้อะ
ขอร้องขอสไนบาเลต
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวได้สักกล่องนึงงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทำกล่องสามร้อยได้อีกกล่องนึงเดี๋ยวเราดองกระสุนลูกซองกับกระสุนเอาไว้เลทเยอะๆเลยเพราะมันหาง่ายอยู่แล้ว ลูกเขียวลูกแดงพี่เฮียพี่วิ่งกลับมาแล้วกล่องพี่แม่งแบบเปิดอ้าซ่าอยู่นึกว่าของกูหายแล้วไอ้เหี้ย
รับทราบ ลืมปิดเหรอ
ลืมปิดดิรออะไรอะ
<laughs>
พี่ทำกล่องสามร้อยได้น่าจะได้แหละอันเนี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่ามันมันคืออะไรอันเนี้ย ใช่บอกว่าไอ้เหี้ยถ้าทำผิดคือซวยเลยนะเหลือก็อีกกล่องนึงอยู่แต่แบบมาเสี่ยงกันหน่อยเว้ย สามร้อยสามร้อยคุณศึกสถานฟ้า เอ้ยเอ้ยสามร้อยช่องเอ้ยเอ้ย
เอ้ยแจ๋ว
ได้และเว้ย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  ด้ามเหมือนหน้าดำเหมือนใจ โอเค เจอยายี่สิบห้าเม็ดครับผม สวยเสียดายยากระป๋องแม่งแบ่งไม่ได้เนาะ มันตะกะอะไรก็ไม่รู้อะแบบยายาแผงเสือกแบ่งได้แล้วมันก็เป็นแผง เออแต่ยาขวดนั้นแบ่งไม่ได้อะไรวะ
กระสุนสีเขียวสลัก
มันใส่เกราะปะ
ไม่ใส่
เออถ้าเป็นสลักก็ตายเลยอะ
ผมวิ่งเข้าไปยัดมันแบบจูบอะพี่แบบจูบเลยอะมันใช้อะไรยิงผมนัดเดียวเลย
เอ็งไม่ใส่เกราะเปล่าเอ็งโดนหน้าอกอะ
แบบ เกาะพี่เกาะไอ้เนี่ยเกาะก่อสร้างอะพี่
เกาะหาแล้ววะ เกาะอะไรวะ
เกาะ เกาะที่มันเรืองแสงอะพี่ในไอ้วัยรุ่นก่อสร้างเขาทำเขาใส่กันนะพี่
อันนั้นมันไม่เรียกเกาะมันเวทมันเวทเก็บของ
<laughs>
มาตรฐานโรงงานจีนหรือไงวะเวทก่อสร้างมากันลูกปืน
<laughs>
โอ้ย
ผมนึกว่ามันกันได้ผมเลยใส่ไว้พี่ผมอยาก
กันไม่ได้
วัยรุ่นก่อสร้างไง <chuckles>
โอ้โหไปก่อสร้างไม่ได้ไปรบสงครามเวียดกงไอ้น้องไอ้
มันเห็นเกาะผมแล้วมันยิ้มแน่พี่
ยิ้มเลยไอ้อะเคยดูแบทแมนเปล่าแบทแมนไม่ใส่เกราะฮอกกี้อะ เอ็งเรียนประวัติศาสตร์อะเอ็งไปถามครูประวัติศาสตร์เลยนะว่าจุดเริ่มต้นของอารยธรรมคืออะไรครับถ้าครูตอบว่าภาษาเลยแล้วแต่เองบอกไม่ใช่ครับจุดเกิดของวัฒนธรรมคือการที่คนเรารู้จักรู้จักการนอนเป็นที่และขี้ถูกทางไอ้โง่
<chuckles> อย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าคนเราขี้อยู่ตามป่ามันก็ไม่ต่างจากสัตว์กี่เวนนี่
<chuckles> ได้รอไปกิน
โอ้ยโดนโดนโดนไล่ออก
<chuckles>
ในวันที่ฝนตก
โอ้หมวก
ไหลลงที่หน้าต่าง
หมวกชาวจีน
เออเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มที่โรงนาใหญ่กันแล้วก็ค่อยออกจากเมืองนี้แล้วก็กลับฐาน
ไม่มีของเลย นี่คือกลิ่นอายของความ survival
Yes นี่แหละกินกายของการเอาตัวรอดไอ้น้องแกจะไม่สามารถรอดได้ถ้าแกขาดอาหารสามมื้อต่อวัน
เฮ้ย อ๋อซอมบี้นึกว่าคนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ให้กำจัดซอมบี้ผู้ติดเชื้อหนึ่งรายไม่โดนเอาโดนเฉย
สวย
จุดสองเลาะกระดูกสันหลังไอ้น้องอืมลงไปนอนคุยกับขี้ซะไหนดูซิว่าแกมีโอ้ไม่มีอะไรเลยเว้ย
ปืนพี่ได้ใช้กระสุนนี้หรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนวะนี่นี่จุดสองสอง แอล อาร์
ใช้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 กับปืนพกอันนี้ของที่กูทิ้งไว้นี่หว่า
จุดสองสอง
โอเคดรอปไปเลยเดี๋ยวพี่เก็บเอา
ใช่ตัวนี้ไหม
อ่าใช่ใช่ thank you thank you
จัดเลยพี่อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงตาย
ตรงไหน
ไอ้มันอยู่คอนเทนคอนเทนเนอร์อยู่ไอ้เหี้ยอุตส่าห์อุตส่าห์ได้เจอกันทั้งทีอะไรคือ
ตายแล้วตายแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยถ้าเองใส่เสื้อกั๊กคนงานมันอาจจะกันกระสุนเก้ามมได้ก็ได้นะ
ว้ายโอ้โหของอย่างลืมพี่ของในตัว
ไม่เป็นไรเว้ยของของเองกลายเป็นของพี่แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า
อา
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าเวลาในเกมมันเท่าไหร่นะแต่องศาก็น่าจะประมาณยี่สิบสี่องศาเหนือลิปดานะและในตอนนี้เราอยู่ที่ชาร์คโฮกินเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับจุดที่ผมเอ่อสร้างที่เก็บของไว้ใกล้ที่สุดแล้วตรงนี้เป็นจุดที่ผมมาฟาร์มบ่อยเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาก็เป็นหมู่บ้านที่สงบดีนะไม่ค่อยมีเสียงปืนอะไรลั่นแถวนี้สักเท่าไหร่เว้นแต่ว่าสตาร์โลยี่ที่อยู่ใกล้ผมนี่คือลั่นทุกวันน่ะ สงครามนี่มีทุกวันแบบว่าอยากจะเปิดบ่อนไก่แล้วทะเลาะกันนะก็ยิงกันในนั้นเลย และเช่นเคยยังคงตามหาตะปูภารกิจหลักของเราตอนนี้ผมได้มาหนึ่งกล่องละ ก็อยากจะโชคดีได้อีกสักกล่องหนึ่งนะจะได้แบบว่าเผื่อเราจะได้เป็นตัวเลือกในการทำบ้านด้วยแต่ไม่ค่อยอยากจะสร้างเท่าไหร่แล้วก็ซีซั่นนี้คงทำแต่ที่เก็บของเอาไว้นั่นแหละ
ผมนึกว่าไอ้อยู่กล่องเรามีอาหารผมวิ่งไปด้วยความมีหวัง ให้มันหลอนแดกไปเลย
เฮ้ยกูตกแมปไอ้เหี้ยบักกล่องเย็ดเคเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยกูตกโลกกูตกโลกอ่ะกูจะตายอ่ะไอ้เหี้ย อย่าปืนเต็มตัวเลยอย่าอย่าตายตรงนี้ไม่เอา Let me to the เอาปล่อยวิญญาณกูกลับโลกเถอะไอ้เหี้ย กลับพาฉันกลับสู่วมอ๋อวิญญาณจุติกลับลงมาบน บนโลกอีกครั้งมาใช้มาใช้อ่าบุญบาปต่อ เหี้ย
เว้ยนมไอเนี่ยเว้ยตอนนั้นกูอยากกินเออกูอยากกินซีเรียลแต่กูมีแต่นมเออแต่กูชอบกินซีเรียลกับนมเปรี้ยวไว้ใช่ไหม กูก็ไปเปิดตู้เย็นเออแล้วกูชอบกินกับนมเปรี้ยวไงแล้วกูก็ไปเปิดตู้เย็นเอ้ยเจอนมเปรี้ยวเดียวเออ ลองชิมดู อืมมันก็เปรี้ยวอย่างงี้แบบวะเอาเทไปเลย แล้วแดกมาสักพักมันมันแล่มมันแล่มวะอืมแล้วก็มาแล้วก็เช็คข้างหลังเลยอ้าวหมดอายุตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เฮียโดนแดกไอ้เฮีย
อร่อย
เฮ้ยน้ำเปรี้ยวก็ทำมาจากนมบูดเหมือนกันไปแคร์ทำไมวะ อยู่พาสออเรนละไปไปขวานะขวามีบ้านฟาร์มอยู่
ใช่ใช่
ซ้าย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  โดนสามตัวสามตัวขอย้ำสามตัวสามตัวสามตัวถอยถอย
ตัว สามตัว เจอจุกมาเตอร์ ต้องหาที่หลบก่อน
ไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่าใช้อย่างนี้ไอ้สัตว์ไป สามตัวสามตัวพี่นนไปตัวหนึ่ง
ผมหาที่หลบก่อน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอ้ยผมจังวะ
เอ้ยไม่น่าน็อกไม่น่าน็อกไม่น่าน็อก รีบหาที่แอบเลยหาที่แอบเลยหาที่แอบเลยมันมันมันส่งอีกสองตัวมาชาร์จเราละ เอ็งอยู่ในฟาร์มใช่ปะ
ผมอยู่หลังกองเฟียง
โอเคโอเคยึดยึดหลังกองเฟียนนั่นไว้ โอ้โหไอ้เฮียเสียหลังกูทุกดอกไอ้เฮียแล้วบอกกูเจ๋งไอ้สัตว์เจ๋งก็เฮียละ
โอ้โห หิว
ยาวิ่งหมดแล้วเหรอวะไม่มีเลยวะ ถอยยาวๆเลยถอยยาวๆค่อยมารวมกลุ่มกันถอยยาวๆเลย แรงพี่ไม่ค่อยมีวิ่งด้วยแรงมันก็น่าจะเหมือนกันแหละแต่ส่วนใหญ่น่าจะแรงเยอะทุกคนแหละ
ผมเจอผมเจอ เออไอ้เหี้ยสองตัวลุมผม
Fuck
ไอ้ ชุดน้ำเงินเจ็บหนักพี่ชุดไอ้ตำรวจ ผมนึงว่าไปสองแม็ก
อ่ะฮะอ่ะฮะ แสดงว่าอยู่กับเองสองตัวเนาะโอเค
ใช่
มันเองอยู่บริเวณไหนพอเห็นสิ่งปลูกสร้างไหม
อ่าหลังลงนาพี่ข้าง
หลังโรงนาตรงข้ามกับทางที่เรามาแน่เลย อ่ะพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว อุ้ยสัตว์ไม่โดน อุ้ยพี่โดนไหมนึง พี่ก็ยิงโดนมาเหมือนกัน เวนเอ้ย ต้องถอยก่อนวะ
ๆถอยเลยพี่
พี่เลือดหายไปข้อนึงแล้วเนี่ย ไม่ตายวะ น็อกสอง อุ้ยพี่จะตายพี่จะตายพี่ตายเหลือตัวนึง
อีกตัวหนึ่งสไนหรือเปล่า
พี่ไม่รู้อ่ะพี่ยิงเกาะอะไรพี่ยิงเกาะไอ ชุดเกาะตำรวจอ่ะ ไอชิพี่ติดโรคไอสัตว์ไม่เป็นไรโรคนี้ใช้แอลกอฮอล์รักษาได้
นี่ทำไมผมช่วยอะไรไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยเอ็งล่อเป้าแล้วเอ็งก็ทำให้มันเจ็บหนักแต่รู้สึกว่าตัวที่ชาร์จพี่นี่ไม่ได้เจ็บหนักเลยนะวิ่งปลือเลยไอตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นไอตัวโม่งขาวที่เรายิงไปด้วยในตอนแรกนะฮะและมันอาจจะไปสู้กับน้องผมมาอีกทีนึงจนมันเจ็บหนักและพอผมยิงสไนสวนกับมันในเม็ดสุดท้ายมันอาจจะตายเลยก็ได้เพราะมันหายไปเลยผมวิ่งเช็คก็ไม่เจอแต่ผมดันไม่ได้ไปเช็คตรงที่ผมยิงกับมันครั้งล่าสุดก็เลยว่าไม่รู้ว่ามันตายหรือมันอะไร เวลายิงทำเสียงอุดๆเปล่าอ๋อ
ปืนน้องพะแนงไงมึง มึงรู้จักปืนน้องพะแนงหรือเปล่าเถอะเอ้ย
คุณรู้จักสักทีจังว่ะ
เอ้ย
คือฟัง
ก็น้ำจากน้ำน้ำน้ำซอสของไอ้นี่ไงน้ำแกงอ่ะแต่มันทำจากเอ่อต้มยำ
<laughs> ปัญญาอ่อน
จริงๆมึงเชื่อกูดิไอ้แซคนิวตันยังเปิด Facebook ได้เลย
โอ้ยอันนี้
เกี่ยวกับไอแซคนิวตันด้วยเหรอ
โอ้ยมันยังมาร้องโอเปร่าต่อเลยไอ้นั่นน่ะเดวิดอ่ะยังมาร้องโอเปร่าโชว์เลยตายไปสามสี่ร้อยปีแล้ว
ไม่ไอสไตล์นะหากเราที่มันเล่นน่ะ
อ๋อเหรอไอสไตล์เล่นกีตาร์ไฟใช่ไหม
เออ
ไอสไตล์มึงยุคใหม่ว่ะ ในท้ายที่สุดการผจญภัยของผมยังคงต้องเดินต่อไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรหวังว่าพวกคุณเองก็จะมีชีวิตรอดอยู่ดูวันล่มสลายของโลกใบนี้แม้ว่ามันจะไม่มี Play โฟร์ หรือ Play ไฟว์ ให้คุณได้เล่นแต่มันก็ทดแทนด้วยการที่คุณสามารถยิงหัวใครก็ได้ที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านคุณแม้ว่านี่จะเป็นความสุขเพียงไม่กี่อย่างของคุณแต่จงจำไว้นะครับมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆกฎข้อที่สามสิบสองของซอมบี้แลนด์ ไว้กลับมาเจอกันใหม่อีกทีหลังวันพบค่ำ โชคดี Survivor